เช้านี้ที่อ่าง ห้วยผึ้งครับ มาดูน้ำครับ น้ำเยอะอย่างน้ำเยอะแล้วครับ วันนี้ที่อ่างนิคมห้วยผึ้งครับ นี่ทำใหม่เสร็จแล้ว นี่ที่อ่างนิคมห้วยผึ้งครับผม บนเป็นภูเขาครับ นี่ตอนเช้าครับ แดดกำลังจะออกครับ ฝนตกหลายครั้งแล้วครับ น้ำเยอะแล้ว น้ำเริ่มมาเยอะแล้ว เช้านี้ที่อ่างนิคมห้วยผึ้ง บรรยากาศยามเช้าครับ อากาศยามเช้า ยังไม่มีแดดครับ นี่ภูเขาเทือกเขา นี่บรรยากาศดีครับ ทำใหม่ครับ ทำคันคูใหม่ อ่างใหม่ อากาศดี บรรยากาศดีครับยังมีแดดครับ